จะมาปี
ดวงเช็คดวงหนูเช็คเป็นแบบให้ยิงเข้า Google Calendar มาเลยเป็นวันเลยอะค่ะ
เฮ้ย จริงเหรอ
ใช่
ยังไงยังไงยังไง
แล้วแม่นมาก
ยังไงยังไงไหนฟังที่อยากรู้
รายวันเหรอไหน รายวันเหรอ
เอาใช่แม่เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนู direct ส่งไปให้นะ
อ่าแชร์หน่อย เป็นยังไงเป็นไงบ้างมุกทำไมทำไมเราถึงต้องทุกวัน
แล้วเขาบอกว่าไงดวงรายวันเรา
คือมันแบบว่า อันนี้มันจะเป็นเรื่องรวมๆมีทั้งแบบว่าเรื่องความรักการเจรจา
อ่า
งานภาพรวมอ่ะ
เรื่องงานเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะยิงมาเป็นวันๆว่าอ้าววันนี้ระวังเรื่องนี้ก็มาอ่ะก็ระวัง แต่เราไม่ได้งมงายนะพี่
อ่าไม่เลยไม่เลยไม่มีใครว่างมงายใช่
เออ ไม่มีแค่แค่ยิงเข้า calendar เฉยๆ
อ่า แล้วก็อ่านอ่านนะเนอะ
ก็แล้วอ่านอ่านแล้วคิวคิวงานยังไม่มีใน calendar เลย
เออและอะไรที่รู้สึกว่าแม่นที่รู้สึกว่าอุ้ยแม่นจริงทำให้เรารู้สึกว่า
โอ
ต้องอ่านทุกวัน
้ มีมันมันก็มีช็อตที่แบบว่า เหมือนประมาณว่าวันเนี้ยจะเป็นวันที่แบบสมมติหมดสัญญาอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่ารู้ได้อย่างไรมันเป็นเรื่องของเราใช่ไหม
อ๋อแต่เรื่องงานแม่นแต่เรื่องความรัก
อะไรอย่างเงี้ย เรื่องความรัก ก็เรื่องความรักมันไม่มีมันมันไม่มีอยู่ในดวงเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีตายตัว
เออ
ค่ะ เออ
แล้วแล้วเขาบอกไหมว่าจะมีเมื่อไหร่
ไม่มีเขาบอกเหรอวันนี้จะเดินไปเจอใครอะไรอย่างเงี้ยเสื้อสีอะไร
ไม่มีขนาดนั้น
แล้วมีแบบคิดแบบเสริมดวงเรื่องความรักเพิ่มไหม
ชอบตอบ
สมดวงเรื่องความรักตอนนี้
เออถ้าถ้ามันไม่มีแบบว่าเรื่องเรื่องความรักเข้ามาในดวงเราไปเสริมให้มันเพิ่มขึ้น
เออ หนูคิดหนูคิดว่าเวลาที่แบบว่าไปไปทำบุญอะเราอาจจะมักขอเรื่องเงิน
เออ
จนแบบว่าเทพเขาก็นึกว่า
เดี๋ยวคนนี้คงจะชอบ
อีนี่หน้าเงิน
ขออีกเลย
แบบว่าเออคงอยากได้แต่เงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออเดี๋ยวลองไปขอใหม่ดู
อ่า เออ
เออแต่ว่ามุกมาเล่นยูริหรืออะไรเงี้ยคิดจะเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับเรื่องความรักไหม
ค่ะ
เหมือนว่าเปิดกว้างเรื่องความ
โอ้
เ
รัก
เปิดกว้างเอ้ยเปิดกว้างแน่นอนจริงๆจริง
ออ อ๋อก็ไม่ติดใช่
เอา
ใช่จริงๆเป็นคนแบบเปิดกว้างอยู่แล้วเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบที่บ้านก็ค่อนข้างแบบเปิดเปิดกว้างจริงๆก็แล้วแต่เรา
ไหม เปิดกว้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วมีไหมอ่ะสาวสาว
อันนั้น
สาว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 แมนแมนๆอะไรแบบเนี้ยมาจีบเราอะไรอย่างเงี้ย
จริง ที่จริงหนูเป็นคนที่แบบตั้งแต่เด็กๆแล้วมันจะแบบ คือจะ คือจะชอบใครที่เราชอบอ่ะเออแต่ว่าแต่แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นผู้หญิงที่เราชอบเราจะไม่ค่อย
อ่า
คือ อันนี้แบบสเปคของตัวเองนะจะชอบคนคล้ายๆตัวเองแบบหมายถึงว่าแบบว่าไม่
เออเออเออ อ๋อ
คือคือมุกไม่ได้ชอบแนวแบบว่าผมสั้นอะไรเงี้ยชอบผู้หญิงผมยาว
ครับ เออ อ่าแต่ว่าก็มาลุ้นกันนะแต่ว่าดวงได้บอกไหมว่าปีนี้ทันไหม
ๆไม่แต่ยังไม่ ปีนี้จะมีแฟนไหมอะคะหนูว่าไม่
เออทันไหม ไม่ทันเนาะ
ไม่ต้องให้ดวงบอกเราหรอก